สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้ก็วันสุดท้ายของเดือนแล้วครับทุกคนสิ้นเดือนแล้ว วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับทุกคนหมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม หลังจากเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียก็มาหาเห็ดที่ป่าบ้านหนองเม็กนะครับทุกคนช่วงแรก มาเห็ดจุดอนผ้าเหลืองได้เห็ดประมาณสิบกว่าดอกเนี่ยนะครับทุกคนจะเป็นพวกเห็ดผึ้ง ทีนี้แม่ใหญ่โทรมาว่าเจอเห็ดปวกอยู่ที่ไร่ยางครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็เลยรีบขับรถกลับบ้านเลยครับผมไปเก็บเห็ดปวก ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมกับบ่าวไทยนะครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมานกับเห็ดกอแดงครับผม น้องโดนแมลงกินเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดออกน้อยค่ะ
สามดอกครับเห็ดผึ้งดำ เมื่อวานก็คือไม่เห็นเนาะสาวเปียตรงนี้
โอ้ ขาอ้วนมากเลยค่ะ
โอ้ยขาน้อง
เมื่อวานน้องคงดอกเล็กค่ะ เป็นวงกลมเลย
ขาน้องอ้วนมากครับ ตรงนี้น้องชอบบอกใต้ใบไม้เนาะ
ค่ะ เห็ดแดงหนาค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ
เห็ดผึ้งไข่สองดอกครับ อู้ขาอ้วนมากเลยครับผม เห็ดน้อยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ อยากได้แบบเมื่อวานเนาะสาวเปีย
ขาใหญ่ๆค่ะแบบนั้น แบบนี้ขาไม่ใหญ่ แต่สวยค่ะ
เห็ดผึ้งดำครับ ดอกเล็กครับผม
โอ้ยออกในใต้ขอนไม้เลยค่ะ
ออก โอ้ยแต่ละดอกมีจะโดนแมลงกินครับ
เห็ดออกน้อยค่ะ แมลงก็เลยมากินเยอะ
สาวเปียว่าแมลงกินจนโล้นครับ หมู่หนึ่งครับทุกคนเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดห่างมากครับทุกคน เห็ดอะไรจะออกก็ไม่รู้ครับผมบอกไม่ได้เลย ขนาดบ่าวไทยกับสาวเปียก็กว่าจะได้เก็บแต่ละดอก
เห็ด
เดินจนว่าครับทุกคนกว่าจะได้เก็บที่ละดอก มีจะดอกสวยๆด้วยเนาะสาวเปีย
ค่ะดินก็เปียกอยู่เนอกบ่าวไทย
เมื่อวานฝนตกครับ เห็ดหนังแร่ครับผม เห็ดผึ้งไข่ครับดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งมองหรือเห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ สองดอกครับผมเห็ดผึ้งไข่ คนมาหาเยอะอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะวันนี้คนมาเยอะค่ะ
ดอกแฝดครับ ผึ้งไข่ครับผม โอ้ยขาอ้วนมากครับ เห็ดก่อแดงครับ โอ้ยดอกสวยมาก
สวยมากเลยค่ะ
สองดอกครับ เห็ดผึ้งข้าวคำเนาะสาวเปีย
ดอกนี้โดนแมลงกินค่ะ หัวหลุด
อีกสองดอกครับผม โอ้ยหัวดำดอกดำมาก นี่อีกดอกนึงครับ
ดอกเริ่มใหญ่สีเขาจะเริ่มจางลงค่ะ จะเป็นสีน้ำตาล
จะสวยครับผม โอ้ยเว้นไว้วันเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มาวันก่อนยังไม่มีเห็นสักดอกครับรอบนี้เป็นหมู่เลย ถึง เจ็ดแปดดอกอยู่เนาะสาวเปีย
เจ็ดแปดดอกอยู่ค่ะ นี่ดอกนี้ใหญ่มาก ดอกสวยค่ะดอกเนี้ย นี่บ่าวไทย นี่เขามีดอกเล็กด้วย
ขาอ้วนมากเลยครับ ยังมีดอกเล็กอยู่ด้วยนะครับ
นี่
นี่สองดอก หมู่หนึ่งครับ เอาอีกสองดอกครับ สวยๆเลยทุกคน เห็ดหลังแน่ครับทุกคน โอ้ยสวยมากเลยนะครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ตรงนี้น้องชอบออกดอกเล็กเนาะ
ค่ะ
เห็ดหลังเขียวครับ เห็ดไข่ดงครับผม
โอ้ น้องอยู่ด้วยกันค่ะ ดอกแฝด
เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดแป้งครับผม ดอกสวยเนาะสาวเปีย
ค่ะ เลือกเอาดอกสวยค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ สวยมากเลยเนาะสาวเปียเห็ดขาวดิน
ค่ะเห็ดขาวกำลังเริ่มออกค่ะ
โอ้ยขาใหญ่ โอ้ย โอ้ยน่ารักมากครับ
ขาสั้นมากเลย
เห็ดผึ้งไข่ครับผม
โอ้ย
โอ
ขายาวนะคะ
้
สาวเปียนึกว่าขาสั้น สวยมากค่ะ
เห็ดขาวดินครับผม โอ้ยมีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม ดอกน้องกำลังบานเนาะ สองดอกครับผม เห็ดผึ้งเลือด เจอหลายดอกอยู่เนาะสาวเปีย แต่ว่าน้องแก่หมดเลยครับ
ค่ะ
เปื่อยหมด ดอกแฝดหรือเปล่าสาวเปีย
น้องติดกันนั่นแหละ แต่ว่า ออกที่เดียวกันเนาะนี่ ดูค่ะ สวยมาก
ทุกคนครับเมื่อกี้สาวเปียหัวเราะกากเลยครับผม เห็นดอกนี้ครับผมแต่ไม่เห็นดอกนี้ เข่าเกือบโดนน้อง ดอกสวยเนาะสาวเปีย
ค่ะ กำลังตูมเลยค่ะ
โอ้ดอกกำลังสวยเลยครับผม โอ้ยจักจุงจักมดครับผม กัดเต็มไปหมด ว่าจะไม่ได้ก็ยังได้ครับทุกคนเห็ดละโงก ข้างทางเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดละโงกเหลือง อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ
ป๊าดทุกคนครับ โอ้ยว่าจะไม่ได้เนาะสาวเปียวันนี้
ค่ะ บ่าวไทยเดินเข้ามาเจอค่ะ สาวเปียไม่ได้เข้ามาค่ะ เข้าไปดูเห็ดผึ้งเลือดเลย
โอ้ได้แต่แบบนี้สักสิบดอกนะครับทุกคน ไข่น้องก็มีครับ ตรงที่เราเก็บไข่สามไข่วันนั้นเนาะสาวเปียวันก่อน แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับน้องเป็นไข่เล็ก ตรงนี้จะเป็นเห็ดละโงกแดงเนาะ
ค่ะ
ต่อด้วยเห็ดผึ้งไข่ครับทุกคน ป๊าดขาเนาะ สวยมากเลยสาวเปีย
อีกดอกนึงค่ะ
อู้ตรงนี้มีแต่ไข่ใหญ่เนาะสาวเปีย
โอ้โห เห็ดผึ้งไข่
ป๊าดทุกคนครับ
สวยมากเลยค่ะ
มีสองดอกอีกดอกหนึ่งโดนแมลงกินครับ เห็ดแดงหนาครับทุกคน
โอ้ ดอกสวยมากเลยค่ะ
อ๋อเข้ามาทีหลังเขาแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเหลือครับ
ป๊าด ขาเห็ด <laughs> น่ารักมากเลยค่ะ
ดอกแฝดครับทุกคน
โอ้ย ใบไม้
ดอกน้องดอกใหญ่แล้วครับ แต่ดอกสมบูรณ์ครับผม โอ้โหดอกนี้สาวเปีย ขาใหญ่มาก
สมบูรณ์มากเลยค่ะ
แดดส่องครับ มองลำบากมากเลย ผึ้งขาลายครับ ดอกสวยมากครับทุกคน ดอกสวยมากเลยครับเห็ดแดงหนา เห็ดผึ้งขาลายครับผมสองดอก เห็ดผึ้งดำครับผม
โอ้โห ขาสวยมากเลยค่ะ
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียงครับทุกคน หมานอยู่เนาะสาวเปีย
หมานอยู่ค่ะวันนี้คิดว่าจะไม่หมานเนาะบ่าวไทย เพราะว่าเมื่อวานเราไม่ได้หาทั่วเนาะ
โอ้ยอย่าว่าไม่ได้หาทั่วเมื่อวานแทบไม่ได้หาเลยครับทุกคน
เราหาแค่แป๊บเดียวค่ะเมื่อวาน
เมื่อวานมาหาเห็ดประมาณยี่สิบนาทีเนี่ยแหละครับทุกคนมาจอดดอนพระเหลืองหาแค่ข้างหน้า
วันนี้คนก็มาเยอะด้วยเนาะบ่าวไทยเนาะ
มาหาคิดว่าจะไม่ได้แล้วครับมาจนสายแล้วครับผม คนเขาหากันจนกลับ ยังหมานครับทุกคนตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดวันนี้ได้เห็ดอะไรบ้างสาวเปีย
ได้เป็นเห็ดแดงก่อค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งไข่ แล้วก็เห็ดละโงกค่ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยก็ได้ เห็ดรังแร้ก็ได้เนาะ
เห็ดแดงหนาเห็ดขาวดินเนาะ
ค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆเลยครับทุกคนวันนี้ ว่าจะไม่หมานก็หมานตะกร้าใบเดิมครับทุกคน <coughs> ตะกร้าใบหมานสาวเปียกับบ่าวไทยครับตะกร้าใบแปดสิบบาทเกือบเต็มตะกร้าอยู่ครับทุกคน
เลยครึ่งมาเนาะ
มองแบบนี้อาจจะดูไม่เยอะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่ว่าเลยครึ่งมาเกือบเต็มตะกร้าครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ดอนห้วยโดนเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เข้ามาหาเห็ดที่สุดท้ายครับมากล่าวว่ามาเล็มเห็ดผึ้งเลือดเนี่ยนะครับทุกคนเห็ดผึ้งเลือดเห็ดผึ้งขาลายดอนห้วยโดนจะเยอะเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ดอนที่บ่าวไทยกับสาวเปียหาวันนี้ก็จะมีดอนพระเหลืองแล้วก็คอกวัวเก่าแล้วก็ดอนห้วยโดนครับผมดอนกลางก็หาอยู่แป๊บหนึ่งครับได้เห็ดผึ้งเลือดประมาณ ห้าหก ดอก คลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปวันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับทุกคนวันสุดท้ายของเดือนแล้วครับเดือนสิงหาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันนี้ก็มาพิกัดเดิมเนี่ยนะครับทุกคนบอกไว้ต้นคลิปแล้วครับผมหมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยขาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะมาหาเห็ดเหมือนเดิมครับทุกคน ว่าแต่เห็ดพอมีให้เก็บพอมีให้ถ่ายน้อยเยอะบ่าวไทยก็มา บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะมา หาคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผม เอาละครับทุกคนสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ